สวัสดีค่ะ โมเมนต์หวาน กามินกลับมาไทยอีกครั้ง รอบนี้แน็กชาลีมารับด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งที่สองสำหรับติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลี อย่างจีกามิน คู่จิ้นมาแรงของพระเอกหนุ่มสุดติสท์อย่างแน็กชาลี ซึ่งหลังจากที่กามินได้เดินทางมาเที่ยวไทยครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา และก็มีแฟนคลับด้อมชามิน ได้พากันแห่ไปต้อนรับกามิน และเพื่อนๆกันอย่างคับคั่ง เรียกได้ว่าสนามบินแทบแตกแตนกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนทางด้านกามินเมื่อเห็นว่าแฟนๆ ที่มาจากประเทศไทย ได้มอบความรักและความสนับสนุนให้เธออย่างเต็มที่ ก็ทำเอาเจ้าตัวนั้นน้ำตาแตกกลางไลฟ์สด ขณะที่พูดขอบคุณแฟนๆ กันเลยทีเดียว และล่าสุดเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2567 กามินก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งรอบนี้อาจไม่ได้มีแฟนคลับมารอต้อนรับมากมายเหมือนครั้งก่อน เนื่องจากเธอนั้นเดินทางมาถึงค่อนข้างค่ำ แต่ก็มีแฟนๆ บางส่วนมารอต้อนรับกามินอยู่บ้าง แต่ก็มีโมเมนต์ที่สุดพิเศษที่แฟนๆ นั้นรอคอยเลยก็คือ หนุ่มแน็กชาลี ได้เดินทางไปต้อนรับกามินด้วยตัวเอง ซึ่งหลังจากครั้งก่อนได้ส่งคุณแม่ไปเป็นตัวแทน เนื่องจากแน็กชาลีนั้นติดงาน ไม่สามารถไปรับได้ เรียกได้ว่าโมเมนต์นี้เป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับนั้นรอคอยกันมานาน สมกับการอดหลับอดนอน เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ